สวัสดีครับ มาพ้อผมแล้วครับ มื้อนี้อ้ายตั้มคำใหญ่ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยกุ้งเด้อพี่น้องพี่ ก้อยกุ้งครับ บรรยากาศที่ทุ่งนาก็ครับ มาฮอดค่ำมื้อนี้ก็ได้ แสงก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง มากินนำกันครับ มาแซ่บนำกันครับ แก้คาวจักหน่อยนึงครับ ผักเฮาหลายอย่างเลยเด้อพี่น้อง ใบบักกอก อันนี้สิเป็นยอดผักเม็กมัน หน่อไม้ต้ม บักเขือ ผักอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ครับ หลายๆ ยอดบักกอกครับ ยอดบักกอกขมลำ โอ้ ส้ม ส้มๆ ครับ ส้มลำดี เสียงตารถไถมาแล้วครับ แซ่บเลยนะครับ <coughs> ก้อยกุ้งสดๆ ครับ พอดีไปตลาดได้กุ้งเต้นมาพี่น้อง ผักกะบ่อึดบ่อยากครับ หน่อไม้ก็หาเอาอยู่ในป่าทางหลังผมนี่แหละครับ แก้คาวก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> กุ้งมันคาวครับ จวดจาดคือเก่า บักเขือก็กรอบ <coughs> เขือก็กรอบดีอย่างขนาดครับ ยุงกัด ยุงลายครับ หน้านี้ยุงหลายหลายเด้อพี่น้องนะ กินข้าวไปนำ ตบยุงไปนำครับบัดนี้ ผักธรรมชาติเฮาหลายๆ ครับ ผักเม็กใบ <coughs> ยอดมะกอก มะเขือหน่อไม้ หน่อไม้นำดินแซ่บแล้วครับ หาเอาอยู่ป่าข้างหลังเนี่ยครับ ป่าไผ่ข้างหลัง เขือก็กรอบดี โอ้ เห็นจั่งซี้ก็เผ็ดอยู่นะครับพี่น้องเอ้ย อิ่มเลยนะครับบัดนี้ แซ่บแล้วครับ ก้อยกุ้งกินกับยอดบักกอกครับเนี่ย เข้ากัน เข้ากันพี่น้อง ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนเข้ามาเบิ่งคลิป อย่าลืมฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ เพจอ้ายตั้มคำใหญ่ครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ